ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ให้ มีบุญมีบารมี ด้วย พระเมตตาของ พระแม่คงคาแม่เจ้าผู้มี บุญญาธิการ ขอ ได้โปรด มาเป็นประธาน ขอได้โปรด มา พระแม่เจ้าคงคาณการบัดนี้เถิด อ่า
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายข้าวของอันประเสริฐ
เครื่อง
เครื่องบูชาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
เพื่อแสดงสัญลักษณ์ถึงความกตัญญูที่พระแม่เจ้าช่วยเหลือให้พวกข้าพเจ้าได้มีชีวิต
กับ จะโล
เจริญเติบโตมาถึงปัจจุบันได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีข้าพเจ้าขอกระทำพิธีอันประเสริฐในครั้งนี้ด้วยการขอขมากรรมที่ได้ประมาทพลาดพลั้งที่ทำทำให้เกิดความผิดต่อหน้าและรับหลังขอพระแม่เจ้าคงคาผู้ประเสริฐขอได้โปรดยกโทษอโหสิกรรม
สร้าง ดี ด้วยการ ที่ได้ ยก
ต่อตัวข้าพเจ้า
และบุ
และบุคคลในครอบครัวของข้าพเจ้าและขอพรอันประเสริฐจากพระแม่เจ้าให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายมีความสุขความเจริญอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใส
อุดม ในปัจ ร่าง มีโชค
มีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีความมั่งคั่งร่ำรวยมีบุญมีบารมีมีสติมีปัญญาและสัมฤทธิ์ผลสำเร็จทั้งทางโลกอันสูงสุดและในทางธรรมขอให้ข้าพเจ้าความปรารถนา
มี มีบุญ สำ ทั้ง และ ขอ สม ในสิ่ง
ในสิ่งที่คาดหวังอันดีงามโดยเร็วพลันและในทางธรรมขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายบรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยเทอญสา
และ ให้ เออ อ่า
เสียงกล่าวขานดังแว่วมาแล้วหนอ ตัวข้านี้ไม่รีรอมาพบท่าน เป็นบุญกุศลนานแล้วกัน ที่ไม่ได้เอ่ยขานกันเลยหนอ มานั่งป้อยออยู่ตั้งนาน หลายปีดับดานแล้วท่านเจ้าขา แต่ไม่รบกวนเวลา รู้ว่าท่านนั้นหนายากเข็ญใจ จึงอยู่เย็นเป็นสุขประทานพร ให้ลูกหลานอยู่เย็นหนอเป็นสุขใจ วันนี้วันนี้วันพิเศษ วันอันเลิศราโนพระจันทร์เจ้า
อืม
ท่านเจ้าขาเมตตามากล่าวหาเรากัน
อืม
ช่างเมตตาอีฉันนั้นเหลือเกินใจ
สาธุขออภัยไม่ได้ทักทายกันมาเป็นเวลาหลายปี
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
ได้แต่จ้องหน้าจ้องตากัน
ไม่ได้ว่าจิตใจนั้นไม่มีโกรธโทสะหนาจิตใจนี้เป็นผู้ให้ทุกการคาลูกหลานหนาอยู่เย็นพึ่งอาศัยน้ำท่าอาภรณ์อาหารกินไม่เคยสิ้นสวาดขาดหัวใจอยู่ครบพร้อมซาบซึ้งถึงหัวใจอยู่เย็นกินสุขใจท่านเจ้าขา
สาธุอนุโมทนาด้วยได้ร่วมกันสร้างบุญบารมี และด้วยความเมตตาทำให้ผู้คนได้มีความผาสุก
ขออันทีขอรบกวนหน่อยเถิดท่าน ขอให้ท่านให้น้ำหอมหน่อยได้ไหม อันเป็นของทิพย์ชื่นหัวใจ อยากจะได้ชื่นหัวใจท่านเจ้าเอ๋ย
สาธุ แม่เจ้าผู้อดกลั้นอดทน ผู้มี ใจอันยิ่งใหญ่ เป็นแม่น้ำ อันศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่ สูงสุดจนต่ำสุด ตั้งแต่พื้นดิน พื้นฟ้าจนพื้นบาดาล ด้วยน้ำที่ประเสริฐนี้ทำให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงได้อยู่อาศัย ได้ใช้สอยได้เอาไว้ดื่มกินเอาไว้ชำระล้างเอาไว้สร้างบุญบารมี ขอพลังอันศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาล ประทานพรให้แม่เจ้าคงคาผู้ประเสริฐผู้มีความเมตตาผู้มีบุญบารมี ผู้ได้สร้างประโยชน์ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้บรรลุ บารมีที่ปรารถนาได้บรรลุบุญกุศลที่ได้สะสมมาได้เป็นผู้เข้าถึงความสำเร็จในสิ่งที่ สูงสุดในสิ่งที่สรรพสัตว์ทั้งหลายปรารถนาเหล่าเทพธิดาทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาลได้โปรดเมตตาประทานพร ขอบรรดาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์พระอริยสงฆ์ทุกพระองค์
ท่านต้องการสิ่งใดอะไรหรือเปล่าพอหากแม้หนอคงคาหนอทำได้จะถวายท่านเจ้าเอ๋ย
สาธุขอบคุณในน้ำใจหากมีอะไรต้องการความช่วยเหลือก็จะมาบอกกล่าวให้รับรู้ในวาระที่เหมาะสมแล้วกัน
ได้เจ้าค่ะได้เจ้าค่ะได้เจ้าเอ๋ยไม่ขัดเลยหากการนั้นนั่นแหละหนาจะเต็มช่วยทุกการและเวลาขอแต่ท่านเอ่ยวาจาท่านเจ้าเอ๋
สาธุมีน้ำใจต่อกันก็ขอให้ได้พบกับความสุขตลอดกาลเวลาด้วยเถิ
ย ถ้าอย่างนี้คงคานี้ขอถวาย
ญ
ความดีนั้นบำเพ็ญมาตลอดแต่การมา ตั้งแต่อดีตณตบันชาตินี้หนอ มาถึงปัจจุบันชาตินี้ไม่รีรอ บุญอันใดหนอที่คงคาได้กระทำ ขอน้อมถวายองค์ท่านเจ้า ขอท่านโปรดรับด้วยเถิดท่านเจ้าขา มีแค่นี้มีแค่นี้ที่มีมา ด้วยใจศรัทธานั่นเจ้าเอ๋ย
สาธุรับน้ำใจรับพรอันประเสริฐรับบุญอันดีเลิศของพระแม่เจ้าคงคาผู้ประเสริฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วบุญได้เกิดขึ้นแล้วอานิสงส์ได้เกิดขึ้นแล้วบารมีได้เกิดขึ้นแล้ว ก็ขอให้บุญบารมีที่ได้ถวายมานี้จงไปถูสรรพสัตว์ทั่วทั้งจักรวาล ทุกชัดทุกภูมิทุก <coughs> ดวงจิตทุกดวงวิญญาณตั้งแต่สูงสุดจนถึงต่ำสุดให้เป็นผู้พ้นจากทุกข์ได้รับความสุขกันทั่วหน้าทุกตัวตนก็ขอบุญนี้ย้อนกลับไปยังพระแม่เจ้าคงคาได้บรรลุธรรมอันสูงสุดโดยเร็วพลันด้วยเถิด
สา
สาธุ
ธุ
สาธุ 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 สาธุหนอ ช่างไพเราะจับใจเสียกระไรกัน ตัวข้านี้อดไม่ได้แล้วท่านเอ๋ย อยากจะเอ่ยอีกอย่างนะเจ้าขา
สาธุ
ข้าขออวยพรให้ท่านเอ๋ย จงเสด็จเลยหนาสุวรรณคราไร ขอพระองค์ท่านหนอทรงเกษมสำราญ มีจิตเบิกบานอันผ่องใส มีคุณงามบารมีเต็มหัวใจ ในเราไพ่ผู้คนและวิญญาณ ขอบารมีองค์ท่านหนอ ช่วยคุ้มครองเราลูกหลานบริวาร ช่วยคุ้มครองเหล่าสรรพสัตว์ยังเวียนว่ายตายเกิดนั่น ขอบารมีนั้นท่านช่วยดึงด้วยหนา ขอท่านนี้จงเมตตาเราลูกหลานเหลนโหลนมา ให้พวกเขาหลุดจากทุกข์สุขกันเอ่ย
สาธุที่ได้เปล่งวาจามาทั้งหมดทั้งสิ้นก็ขอให้สำเร็จสำลิดผลสมดังที่ได้ตั้งปณิธานสมดังที่ได้ตั้งความหวังไว้ขอให้สรรพสัตว์ทั่วทั้งจักรวาลพ้นจากทุกข์เข้าสู่ความสุขและเข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด